สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เจอกันในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ผมมัดรวม3นอยนะครับงวดประจำวันที่ 27 นะครับ สิงหาคม 2567 นะครับผม ท่านใดที่ตามในสูตรนี้ผมต้องยินดีด้วยนะครับ เพราะว่ามาในตัวเน้นเนี่ย3รอบนะครับเนาะเสียดายอย่างเดียวตรงที่เราให้เป็นเลขวิ่งนะครับ ถ้าเกิดให้เป็นเลขรูดเนี่ยน่าจะได้เฮปังๆนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมให้ 6 กับ 7 เนาะในโค้งสุดท้ายเนี่ย7เนี่ยไม่มานะครับพี่ๆ7ไม่มาเลยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าท่านใดที่เอา 6 ไปวิ่งรูดเนี่ยถือว่าได้เฮนะครับ พิเศษนะครับผม 84406 นะครับ ใครเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 6006 เน้นๆนะครับผมเนาะหรือว่าท่านใดจับวินตารางก็มาที่ 6006 ฮานอยปกตินะครับ 82699 นะครับ ในรอบนี้ท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 2662 เน้นๆเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะยินดีด้วยนะครับ ฮานอย VIP นะครับ 126 กับ 55 นะครับ รอบนี้ก็ ท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 26 2662 เน้นๆเหมือนกัน เพราะว่าเขาออกตัวเดิมเนาะออกตัวเดียวกันนะครับพี่ๆ ท่านใดที่จับวินตารางนะครับ แตก 3 ตัวนะครับ 1 2 6 แล้วก็ 6เนี่ยมาเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่ามาในตัวเจาะเนาะ คิดว่าพี่ๆสมาชิกน่าจะติดตามในตัวเจาะด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชค หรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับ ก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข 0 เลข 5 เลข 4 เลข 4 เลข 1 เลข 9 นะครับ เลข 9 แล้วก็ เลข 3 นะครับพี่ๆ41 41 09 53 นะครับ สายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้ายนะครับผม สายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้ายผมให้วิ่งไปที่ เลข 5 นะครับ ให้ไปเลข 5 รูดไปที่เลข 0 นะครับพี่ๆในโค้งสุดท้าย 51 53 54 59 01 03 04 09 นะครับ 3ตัวให้ไปที่059 501นะครับผม59 01 03แล้วก็51นะครับพี่ๆเนาะเลขตารางก็จะเป็นที่เลข0กับ เลข5นะครับสลับเลขเด่นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม3นอยนะวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้ง3รอบเนาะนะครับเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่พี่ๆสมาชิกเข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ